ขอต้อนรับเข้าสู่สองป้า จำลองสหายหลายคนนะคะโอ้ยหมักม่วงผมบอกเห็นบอกมักม่วง เยอะมาก ปีนี้มักม่วงดกเว้ยนานรถมาแล้วแปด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 อืมลมหนาวอาแดงมาแต่เช้าเว้ยซื้อกับข้าวบ่เฮานี่มีแต่เอาเงินให้ไทยทงเนาะ โอ้โห มาแต่เช้าเลยลุงต้อย มาแต่เช้าแท้ เลขทะเบียนพลบ
สวัสดีครับปลาจำลองครับสวัสดีครับ
สี่ พลออันนั้นน่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กระจ้อนหรือกระแต
ไหนมวย
ก็ก็เห็นชูมือเป็นกระจ้อนว่ะ
บัว
โอ้ตายแล้ว
พูดว่าหมอยพูดว่าสวยนี้
โอ้ยตาย
เขาแถมหมอยเขา
ไอ้แล้ว
หมอยเขายาว
ป้าป่านี่
อืม
ป่าเพลือนี่นะ
ปลาคิวแก้ว
ค่อยเสียอยู่
นี่ปลาขาวปลาจำลอง
ปลาคาวตัวสักบ้านน่ะ
สาวครับ
ตัวหนึงนะ
สาว ครับ ขอสาวไม่ขอมากมาย
อ้าจะเอาโลดตัวละชา
ปลาขี้ก้าง
สาวทั้งหมดเลยครับ
มีค่อยเอาตัวนี้ดีกว่า
จ้าจ้า
เอา
ของปลาจำลอง
เออปะไว้หันละค่อยยังเลือกอีกดีวะ
มาขอถุง
ปลาขี้ก้าง
ปลาขี่ก้างอันนี้ ผู้เฒ่ากินบ่ได้
ผักกาดปลาทังหัวเต้าหู้ครบครบหมด ครบครับปอเปี๊ยะก็มา
ผู้เฒ่ากินบ่ได้
นี่ไงปอเปี๊ยะยังว่างอยู่
นายอะปอเปียะ
ยังไง มันจะเสียบ
นอนอยู่นี่
กระดองอยู่นั่นนะ
เออส้นตีน
อันนี้
ใช่
อะ
แล้ว
ส้นตีน
โอ้ส้มตีน แม่อาแดงกินส้มตีนเว้ย
ไอ้ปลาจำลอง
เอามามาวางเพื่อที่หลีกให้คนอื่นเขาเข้ามา
นี่ก็ได้เยอะอยู่ส้นตีน
เงา
โอ้โหผักหวานบ่น่ะ ขายให้ป้าจ้อยบ่
โลเท่าเลย
เมื่อกี้กินเพลอ
ผักหวานเดี๋ยวนี้สองโล
อะไรผักหวาน
โลเท่าเลยเดี๋ยว
ปลาสองโล โล
ผักสวย
งามแท้
เทเลอร์
ถ้าสวยก็เอาไปเลย
เฮ้ย
งามได้
โลเทเลอร์ตอนนี้
ไม่อันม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 ันยาวมันผลือมันขี้ลายก็สองอันโลร้อยห้าสิบมันงาม
ห้าร้อย เอออันนี้มันงามสองร้อยเนาะ
งาม
งาม
โอ้เจ้ามีได้ปีนภูแล้วเนาะ
งาม งามมาแล้ว
งามสุดยอดอลังการ
เออ
งานสร้างเมืองสุรินทร์
ไหม
บัวปลาขี้ก้างมาให้ผู้เฒ่าเอาเด้อเจ้า
ว่า บ่
ค่อยนั่นน่ะ
เดี๋ยวของกิจจำมาตามติด
จากโลกจอย
สอง
เออสองโลห้าขีด
รู้ ที่บ้านอร่อย
อันนี้นะ
โลสิบขีด
ต้มแซ่บ
สาวหรือสิบ
สาวนะ อันนี้ก็สาว
เอารส
กระดูกหมู
กระดูกหมูพี่เล็กต้มแล้ว
อุจจาระเหล็ก
โอ้ก็แย่ดอก
ได้ยูไอนี่เลยนี่ถุงละร้อยนะ
นี่เด้ ฮิบเอาได้ชิตามเมื่อกินนี่
บอก
แต่ว่ากินให้
ตามมากินแล้วนายห้อยเนาะ
ตัวมันหนึ่งเนาะ ถุงละขาวงามงาม
เฮ้ย นายห้อยเล็กได้นี่นะ
ชื่ออันนั้น
นายห้อยรถไถ
เอาไว้ถ้วยเล็กแน่
และถุงหนึ่ง
เล็กก็จะได้อยู่
นายห้อยรถไถ
มันมีมาให้เจ้าจะเลิกเอากันเลิกอายเลิกเอากันได้ไม่ได้แค่สองถุงแต่ค่อยปั่นเพื่อเดี๋ยวงามก่อน
ส้มตีนมันคือลายเทว่าแดง
หอมแน่
ส้มตีนหลายจังเลยว่ะ
ยาถุงละเศร้าบ้าน
โอ้ย
สุ่มผักผม
อืม
สุ่มผักผักกับสุ่ม
ฮะ
ซื้อ
กระปูกะโลห้าสิบ
ห้าสิบ
มีแต่อัน
ครับ
กระปู
ซื้อซื้อ
อืม
เอาถุงแยงเจ้าหน้าที่ซื้อเทซื้ออันนี้มันก็
ชื่อบทควรบ่ชื่อคนชื่ออยู่บ่เหรอ
ซื้อทำใช้งานได้ใช้งานไม่ได้ไม่ซื้อ
บ่ลุงต้อย คนชื่ออยู่บ่
ใช้งานได้อยู่ไหม
ใช้งานได้อยู่บ่รุ่นนี้นะ
แต่พอ
ย่างไป
ฮะ
พอ
เอาโคมาขาย
ฮะ
กลัวได้อยู่
ก็ได้อยู่
พอได้อยู่พอได้พอได้
เดี๋ยวโอ้ยขอว่ายันเดี้ยงออกมาฮะ
พอได้ พอได้ พอได้
เดี้ยงขาหนึ่งเด้
กินเลยทีเดียว
อ่าครับได้อยู่แล้วพอปาน
มันคือแบบนี้น่าแสดงว่ามันหมดหมดเยอะ
ที่เอายังกินวะโอ้เนาะ
เนี่ยถุงละเศร้าจ้ะ
มันน่ะมักสลีอารุด
มันมีเยอะบ่
คานแฮนวะแฮนไปแฮนมาแค่ค่อยละไปนะมักสลี
แอนแม่แม่ละแห่ว่องเลยมันมันตีไปไม่เหมือนเนาะ
ฮะ โอ้ยมันไปนะมักสลีหลายรอบละ
ตีไปบ่เหมือน
อุ้ยปีงกิน
โลสองขีด
จบมา
ปลาส้ม
แม่แม่
อันได้
เศร้าบ้านจ้ะ
บ่อยมันน้อย
ไว้หลายมือสาย
ตัวมันงามมันก็ใหญ่
พอมันตายหรือเปล่า
อืม
ก็ลองเพลออันนั้นน่ะ
ใช่อันนี้
คนละโค
อันนี้ เออเอา
เงินไปเลย
แปดสิบบาท
ไปกับผม เอาก๋วยเตี๋ยวมาขายไปเลย
หาเลย หาเลย
เก้าสิบ
ลดให้บ่ได้บ่สิบบาท
เก้าสิบบาท เอ้า
โอ้ย กระดูกมันเดซัน
โคกระดูกมันก็ราคาเดียว
กระดูกมันเทะเล
เก้าสิบคือเดียว
กระดูกก็เก้าสิบสองอันมาเนี่ยนาพูนเอาอันนี้นะ
ฮะ
โอ้ย อันเนี้ยมันมีซีนนะนะกินเพลือกระดูก
เอาเอาหม้อแกงเสื้อไหวเนาะ
โอ้มีหวายบ่
เอ อ
อืมอืม
หวาน
ยิบเอาชัดบ่ห้ามดอก
แค่ถามก็ได้
บ่ห้ามดอกบ่ปานเพิ่นชื่อให้เขาลวดลายอีนายนี่
กระดูกอะไรแห้งแซ่บนะค่อยนะเห็นทอดก็
เอา เนาะ
อืม
แซ่บกระดูกนะเห็นทอด
ป้าต้อยพักนี่จักบาทชมพัก
อืม
สิบบาทตัวถุงน้อยนะ
นี่นะ พอดีร้อยเนาะป้า
มีร้อยหนึง
โอ้ร้อยนี่พอดี
ต้อยแล้ว
เวรกรรมเพ
เนี่ย
ได้กัน
เนื้อคุณกะแลกเพเนื้อ
เวนกลับไม่เวนละเฮ้ย
อืมเวรกรรมกูขายผักหวานกู
พอดี พอดี
กูกะ
พอดีสักขู่มือ
กูขายผักหวานกูเบิดอยู่นะนี่เลยโอ
เอา
อันนี้
้ยตายแล้ว
เอาก็ ก็ไม่ได้กินผักหวานก็
อืม
ผักหวานมันแลเอาอาหารเนาะ
กินอันอันนี้แหละเนาะเอามาเละอาหารก็ละกินผักหวานคู่มือ
กินอาหาร เบื่อเนาะ
ประมาณมือแล้วมันไม่ได้แห้งได้ไม่ได้แห้งเลยโง่
เมื่อวานนี่ก็แกงผักหวานใช่อันไข่มดแดงเอาแม่ยายลอง
เป็นจักบาท
สี่สิบ
ค่ะวะบ่บ่บ่วะ
ขังเลยเนาะ
ทอนสี่เหลือเก้าร้อย
อืมหิบเอาประการสิเอาหรือ
ทอน เหลือเก้าร้อยประกัน
ประกาศแล้วเอาลอง
จะไปพันกัน
ฮะ
เก็บเลยนะสลีก็ให้น่ะเขาแกะให้แล้วก็เอาไป
เดี๋ยวเอาอันแกะน่ะพายุ
เอาเรียกกินขี้มือเขาอยู่
แซ่บได้อ้ายกินขี้มือเขาแล้วอายุยืน
บ่
แต่นี่คือปัญหามันคือปัญหาอยู่ตรงนี้
ก็เก่า เก่ากลแล้วก็มาแก่บักสลี
อืม
อ่าค่อยพะยังซื่อๆอยู่ฮ้อนบ่ได้เอาพลือ
บัดนี้ก็ไปย่างไปเหี่ยว ย่างเหี่ยวกำข้อบักอันนั้นไปเหี่ยวแล้วก็กำแก่บักส
ยืนเบิ่งอยู่
สี่พันหกแล้วเก้า
ลี
โอ้เธอเลิก
ร้อย
แป้งนัวแป้ง
นี่นะ
โลละเก้าบาท
นัว
เขาเฮ็ดเพนเลยว่าอันอัน
ประยุ
อิหยัง
ก็ไปให้ลอยเลย
ทั่วนั่นนะ
กำลังหาอยู่
ทั่วเพนนะเขาเฮ็ดเมื่อคืนนี้เอาเอาใส่ปูนใส่ตีนใส่อันนี้ละ
บ่
เอาผู้ใดสิสั่งตื้อก็ใส่ เขาเฮ็ดเล็กน้อยเฮ็ดเตะไอ้ใส่จีดินเตะตูดไปตูดไป
ทำไมไม่เห็นอ่ะ
ยังเก้าร้อยประกันใบห้าร้อยไม่เห็นเอารถเนาะใบร้อยกัน
เอาเลยเอามาโลดแต่ว่ามีไปถ่าย GPS ให้ด้วยสวนมันนี่
โอ้ย
เก้า
อืมอีหยัง
แล้วเพื่อลงแล้ว
เก้าร้อยได้แล้ว
เออ
ประกาศเอเลฟาร์มบุกนะ
เออ เห็นแล้ว
ลงแล้ว
ยังมีลงแต่ว่าตัวนี้มันบ่
เบิ่งเอามาช่องเบิ่งนูกับข้าวนะ
บ่
ลงเพื่อแน่ลงเป็นบ่
ซื้อเพนเลยมา
ลงแล้วบ่มี
นึงเนาะค่ะได้ค่อยน่ะ
ฮะ
ผู้ใหญ่
เพนเลย
ไปบ้านแล้วอดีตไปกินนะเฮ้ย
อ๋อ
นี่เด็บไปอยู่นี่เลือกเอา
เขา ผู้ใหญ่น่ะมาเฮ็ดคือคือ
มกลาบป่าจ้ามกลาบ
เขาเลยประกัน
อ่า
ผู้ใหญ่แล้วเอเธอเพื่อเอเป็นก็เอ
ความบุก คือคือ
ลงฟาร์มบุก
ความบุก
ยิงลงไป
เออเขาเขาถ้า GPS ไปไหมบ่
อ้าวเฮาลงใหม่ดิภู
เอ็ดไม่ก็ลงไม่ฮะ
ภูได้
อืม
อันนั้นเห็นได้
ภูได้แล้วก็ไม่ต้องไป GPS แล้วค่อยผัดมีท่านได้เฮ็ด
นะทอเตไปเอ็ดฟาร์มบุกแล้วลงฟาร์มบุกแต่ละปีนะ
ท่านเฮ็ดจะเออ
ความบุกความบิ๊ก
ฟาร์มบุกกระโหลดฟาร์มบุกมาแล้วเนาะเอ็ดแล้วแต่ไม่ได้
เอาเฮาลงในข้อมูลใน
นั่นแล้วแล้วเอ็ดเป็นบ่เอ็ดเธอแน่ไพ่เอ็ดเป็นนะ
ในโทรศัพท์มาแล้ว จักเพื่อเฮ็ดเธอคอยก็ลืมแล้ว
ปีกายในเจ็ด
เออ
อืม
เจ็ดกับผู้ซอย
เอาในถุงหนึ่ง
เขาก็ลงอันที่ห้าปูใหม่เลยเนาะ
สรุปครับประยุเนี่ย
เออ
อันเก่าเขาก็ไม่ได้ลงหรอก
ชมปักเซียน
ต้นไม้
ที่เรื่องของเจ้าจะลองปลาสด
สามีชอบนี่เด้
ไอ้นะบอก
โอ้ปลาสดที่เรื่องประยุกต์ไว้ดิประยุกต์อยู่
สองอัน
แต่ว่า
ทางหลัง
ลงว่าปลูกวันที่เท่าไหร่
โอเคค่ะ
แล้วเราจะเอาปาก
ของปีนี้เก็บเกี่ยววัน
เขาจะลองมีปลาแก้ว
ปะอันนี้ค่อยบ่มี
ปีนี้
สาม
แค้ว
สามสิบบาท
ค่อยมีแต่เงือกค่อยเลยเอาปลาอันนี้
อายุมั่นนั้น ที่ผู้ใหญ่ประกาศ
มีแก้วเหรอละ
เก็บเอา
รับยางเพราะว่าเนี่ยเนี่ย
ค่อยนึกว่าปูแปลงใหม่
เอาพี่ช้าง
ค่อยยังถ่ายคลิปอยู่ยังบ่จ่ายเงินมีอะไรเปล่าลุงจ้อย
ประยุกต์ที่เรื่องของเจ้านะประยุกต์
ในมือค่อยนี่
เนี่ย
ที่เรื่อง
แล้ว อันนี้เท่าเท่าไหร่
อ่ะ อ่ะเอาซุ่มเก่าน่ะเขาว่าให้
โอเคค่ะ
ปลานินนี่เท่าไหร่คะ
ลงไปฟาร์มบุกก็ได้เขาว่า
เก้าสิบบาท
คือว่าเราได้ข้อมูลอยู่แล้วนะ
เออได้ข้อมูลอยู่เอาไปลงหันพอโตซุ่มปลูกใหม่แล้ว
เออซุปปูใหม่ก็ต้อง
โอเคขอจบคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
สมมติว่าเราปูแปลงใหม่นั่นนี่ก็